วันนี้จะเป็นวันที่คุณใช้พลังงานในทางแบบว่า สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณอยากจะสำเร็จ คุณจะมุ่งมั่นในการทำไม่ว่าการทำนั้นจะต้องใช้กลยุทธ์อะไร มีการพลิกแพลงมากมาย เรียกว่าต้องใช้แผนซ้อนแผน จะต้องขอเตือนคนเกิดวันอาทิตย์ว่า วันนี้มีโอกาสที่คุณจะไม่ได้ดังใจที่คุณคิดหมายถึงว่าคุณต้องทำแบบไม่ต้องดูไม่ต้องคิดถึงผลลัพธ์ คือคุณทำให้เต็มที่ใช้ความมุ่งมั่นของคุณให้เต็มที่ผลลัพธ์จะเป็นยังไงช่างมัน ซึ่งมันยากมากสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เพราะไม่เช่นนั้นมันหมายถึงว่าคุณจะมีโอกาสที่ถูกคนอื่นหักหลังคุณได้ แล้วคุณก็เสียใจอยู่ดี ก็ให้คุณจะต้องพลิกแพลงก่อนที่คนจะมาพลิกเราดีกว่าค่ะ